สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกๆคน Happy Valentine's Day นะคะ สวัสดีวันแห่งความรักทุกคนเลยนะคะ เด็กๆก็ต้องมีความรักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ รักคุณพ่อคุณแม่ รักพี่ป้าน้าอาญาติพี่น้องทุกๆคน รักเพื่อน แล้วก็อย่าลืมรักคุณครูมิงบ้างนะคะ วันนี้คุณครูมิงก็จะมาทบทวนคำศัพท์ที่เราเพิ่งจะเรียนกันจบไป แล้วก็จะมาดูคำศัพท์ใหม่ๆ แล้วก็เนื้อหาใหม่ๆ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะมาเจอกันอีกครั้งที่โรงเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยเด็กๆจำคำศัพท์นี้ได้ไหมคะ คำว่าอะไรเอ่ย S U N N Y อ่านว่าอะไรนะ sunny sunny แปลว่าอะไรคะ sun ปกติแล้ว sun คำเดียวแปลว่าพระอาทิตย์ เติมนี่เข้าไป sunny แปลว่ามีแสงแดดนะคะ มีแสงแดดแสดงว่าสภาพอากาศของเราในวันนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงคะ มีแดดร้อนนั่นเองนะคะ It's sunny มันมีแดดร้อนเลย ต่อไปค่ะ C L O U D Y cloudy cloudy ปกติ cloud นะคะ cloud คำเดียวแปลว่าก้อนเมฆ แต่ถ้า cloudy แปลว่าท้องฟ้าในวันนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยอะไรเลย ก้อนเมฆนะคะ มีเมฆมากเลย cloudy ต่อไปค่ะ R A I N Y rainy rainy แปลว่าอะไรคะ rainy rain เฉยๆ แปลว่าฝน แต่ถ้า rainy แปลว่ามีฝนตก ฝนตกเรียบร้อยแล้วนะคะ rainy ฝนตกนะคะ ต่อไป W I N D Y windy windy wind เฉยๆ แปลว่าลม แต่ถ้า windy ปุ๊บปุ๊บ แปลว่ามีลมพัดมา เห็นไหมคะ ลมพัดปลิวเลย ต่อไปค่ะ S N O W Y snowy snowy snow เฉยๆ แปลว่าหิมะ แต่ถ้า snowy ปุ๊บ แปลว่าหิมะอะไรคะ หิมะตก หิมะตก เห็นไหม เจ้าหมาตัวนี้มีหิมะเต็มตัวเลย ส่วนเจ้าตัวนี้เราเรียกว่าอะไรนะคะ snowman snowman หมดแล้วนะคะ สำหรับคำศัพท์เดิมที่เราเพิ่งจะเรียนจบกันไป เด็กๆสามารถทบทวนด้วยตัวเองได้เรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนคำศัพท์ใหม่ในวันนี้นะคะ คุณครูเอามาให้ดูก่อน เป็นคำกริยาต่างๆนะคะ ก็คือคำกริยาคือการกระทำใช่ไหมคะ ในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างมาดูตัวอย่างวันนี้ R E A D อ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ read read แปลว่าอะไรเอ่ย เขากำลังทำอะไรคะ อ่านหนังสือนะคะ read แปลว่า อ่านนะคะ ต่อไป W R I T E write write แปลว่าอะไรคะ นี่กำลังเขียนนะแปลว่าการเขียนนะคะ ต่อไป S P E A K speak speak แปลว่า พูดนะคะ พูด ต่อไป L I S T E N listen listen แปลว่า ฟังนะคะ ฟัง และอันสุดท้ายค่ะ S I N G sing sing แปลว่า ร้องเพลงค่ะมี read write speak listen แล้วก็ sing นะคะ ก็ทบทวนอ่านเองได้เรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนเนื้อหาในบทที่ 17 นี้นะคะ lesson 17 is this a นะ is this a นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย Is this a แปลว่า นี่ใช่จุดๆหรือเปล่า ใช่อะไรหรือเปล่า มาดูตัวอย่างข้อที่ 1 เป็นรูปเก้าอี้นะคะ เขาถามว่า นี่ใช่ a chair is this a chair นี่ใช่เก้าอี้หรือเปล่า ถ้าเกิดคำอะไรก็ตามที่ตามด้วยหลังว่าหลัง is this a นะคะ มันจะแปลว่า นี่ใช่อันนี้หรือเปล่า เช่นถ้าเราเอา chair ไว้ข้างหลัง is this a มันก็จะแปลว่านี่ใช่ chair หรือเปล่า ใช่เก้าอี้หรือเปล่า เราก็ดูจากรูปภาพ นี่ใช่ chair ไหมคะเด็กๆ ถ้าใช่เราจะตอบว่า yes it is นะเห็นไหมคะ yes it is นี่คือเก้าอี้ ใช่แล้ว นี่คือเก้าอี้นะคะ ต่อไป number two มันเป็นรูปดินสอ แต่คำถามเขาถามว่า is this a pen is this a pen is this a นี่ใช่อะไรเอ่ย pen ปากกา นี่ใช่ปากกาหรือเปล่า อันนี้มันเป็นรูปดินสอ มันไม่ใช่ปากกาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่เราจะต้องเปลี่ยนจาก yes มาเป็น no no it is not ตอนแรกเป็น yes it is ใช่ไหมคะ เราเอาคำว่า it is ไว้เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจาก yes เป็น no แล้วเติมคำว่า not not ที่แปลว่าไม่ใช่นะคะ no ไม่ มันไม่ใช่ no it is not มันไม่ใช่ปากกา แต่มันคืออะไรคะ ดินสอ เดี๋ยวจะมาบอกว่าถ้าเกิดเราจะพูดว่ามันคือดินสอจะพูดว่ายังไงนะคะ ข้อต่อไปก่อนเลย number 3 รูปกบ Is this a frog? Is this a frog? มันใช่อะไรไหม frog ใช่กบหรือเปล่า ใช่ไหมคะ รูปนี้ใช่กบไหม ใช่ ถ้าใช่ต้องตอบว่า Yes, it is. Yes, it is ใช่แล้ว มันคือกบนั่นเอง Number 4 มีรูปอะไรเอ่ย หนังสือนะคะ คำถาม Is this a box? Is this a box? ใช่ box ไหม box แปลว่าอะไรคะ กล่อง นี่ใช่รูปกล่องไหม ไม่ใช่ No, it is not มี no แล้วก็มี not. No, it is not ไม่ใช่ มันไม่ใช่กล่อง แต่มันคืออะไรเนี่ย หนังสือนะคะ ต่อไป number 5 Is this an ant? Is this an ant? Ant นี่ใช่มดหรือเปล่า รูปนี้ใช่มดไหมคะ ใช่ ถ้าใช่ตอบว่า Yes, it is. Yes, it is. ใช่ มันคือมดนั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดใช่เราก็ตอบแค่ว่า Yes, it is แต่ถ้ามัน no เมื่อไหร่ No, it is not เติม not ลงไป แต่เราสามารถพูดแก้ไขให้มันเป็นคำที่ถูกต้องได้ เช่น มันไม่ใช่ปากกา แต่มันคือดินสอ เราจะพูดว่า is a pencil. Is a pencil. No, it is not มันไม่ใช่ปากกานะ แต่มันคือ is a pencil มันคือดินสอนะคะ ต่อไปอันนี้ก็เหมือนกัน Is this a box? มันใช่กล่องไหม No, it is not มันไม่ใช่กล่อง แต่มันคืออะไรคะ หนังสือ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่า is a book. Is a book มันไม่ใช่กล่อง แต่มันคืออะไรคะ หนังสือนั่นเอง Is a box. Is a book ขอโทษทีค่ะ Is a มาจากคำว่า it is นั่นเอง It is ก็คือ it is นั่นเองนะคะ ต่อไป นี่ก็เป็นตัวอย่าง ลิซ่ากับทอมคุยกัน ลิซ่าถามว่า Is this a dog? นี่ใช่สุนัขหรือเปล่า ใช่ไหมคะเด็กๆ No, it is not. It is a cat. It is a cat. ไม่ใช่ มันไม่ใช่สุนัข แต่มันคืออะไรคะ cat แมว เด็กๆเห็นคำนี้ไหมคะ It is อันนี้คือคำเต็ม แต่ที่คุณครูเขียนเมื่อกี้ It และ it's นะคะ เป็นคำย่อของ it is สามารถใช้ได้เหมือนกันจะ it is หรือว่า is ก็ได้นะคะ เลือกใช้ได้ทั้งสองแบบเลยอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างต่อไป ทอมกับแอนคุยกัน แอน ทอมถามว่า Is this an ice cream? Is this an ice cream? นี่ใช่ไอติมหรือเปล่า ใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่ใช่ No, it is not แต่มันคืออะไรคะ It is a cake มันคือขนมเค้กนั่นเองนะคะ อันนี้ตัวอย่างการถามตอบนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ เด็กๆลองเปลี่ยนนะคะ ประโยคพูดเป็นของตัวเองก็ได้ ฝึกพูดกับผู้ปกครองที่บ้านก็ได้นะคะ เช่น ถือสิ่งของมาหนึ่งอย่าง แล้วก็ฝึกพูดนะคะ เช่นเราอาจจะถือดินสอนะคะ แล้วก็ถามว่า Is this a ruler? เปลี่ยนจาก pen หรือว่า pencil เป็น ruler ก็คืออะไรคะ ไม้บรรทัด นี่ใช่ไม้บรรทัดหรือเปล่า มันไม่ใช่ มันคืออะไรคะ Pencil is a pencil it is a pencil is a pencil แทนก็ได้ ลองฝึกพูดจากประโยคจากสิ่งของที่อยู่ใกล้ๆตัวเราก็ได้นะคะ เด็กๆ ส่วนในหน้านี้นะคะ หน้าที่ 126 ใครที่มีหนังสืออยู่ที่บ้านนะคะ จะลองเอามาทำดูก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่หนังสืออาจจะอยู่ที่โรงเรียนก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเรามาเรียนต่อกันที่โรงเรียนก็ได้นะคะ วันนี้จะมาดูกันที่ข้อที่ 1 ก่อนนะคะ ข้อที่ 1 เขามีคำศัพท์ให้มานะคะ ในกรอบสีชมพู มี orange แปลว่าอะไรคะ orange ส้มนะคะ this แปลว่าอะไรคะ นี่นะคะ this แปลว่านี่ เช่น this is a book นี่คือหนังสือ this is a pen นี่คือปากกา this ใช้กับสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ ก็คือคำว่านี่ ต่อไป no ก็แปลว่าไม่ egg แปลว่าไข่นะคะ not แปลว่าไม่ใช่ pencil แปลว่าดินสอ แล้วก็ toothbrush แปลว่าอะไรคะ toothbrush แปรงสีฟัน จากข้อนี้นะคะดูรูปข้อที่ 1 ก่อน ข้อที่ 1 อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย ดินสอ เพราะฉะนั้นคำถามเขาจะต้องถามว่าอะไรดี Is this a จุดๆๆนี่ใช่อะไรหรือเปล่า เราจะต้องดูคำตอบก่อนว่าคำตอบเขาตอบว่า yes หรือตอบว่า no คำตอบมันเป็น yes it is แปลว่าคำถามเขาจะต้องถามถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเติมคำว่าอะไรดี Is this a pencil นี่ใช่ดินสอหรือเปล่านะคะ P E N C I L Is this a pencil? นี่ใช่ดินสอไหมคะ Yes, it is ใช่แล้วถูกต้อง ต่อไปรูปที่สองเป็นรูปอะไรคะ แปรงสีฟัน Is จุดจุด a comb comb แปลว่า หวี อ้าว นี่ใช่หวีหรือเปล่า คำว่าอะไรหายไปคะ นี่ใช่หวีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมีแค่คำว่า is คำที่หายไปก็คือเหมือนกับอันนี้เลย คือคำว่า this ที่คุณครูบอกว่าแปลว่าอะไรนะคะ นี่ใช่ไหมคะเอานี่ลงมาเติม Is this a comb? นี่ใช่หวีหรือเปล่านะคะ นี่ใช่หวีหรือเปล่า ใช่หวีไหมคะ รูปนี้ ไม่ใช่หวี แต่มันคืออะไร No, it is ไม่ใช่ อะไรหายไปคะ No, it is แล้วต้องตามด้วยคำว่าอะไรอีกคะ not not นะคะ not ลงมาเติม มันไม่ใช่หวี แต่มันคืออะไร Is a แปรงสีฟัน คือคำว่าอะไรคะ ที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ Toothbrush นะคะ T O O T H B R U S H No, it is not มันไม่ใช่หวีนะคะ มันคือ is a toothbrush มันคือแปรงสีฟัน ข้อสุดท้ายนะคะ อันสุดท้าย Is this an จุดๆ อะไรนะ มันเป็นรูปไข่ เราต้องมาดูคำตอบก่อนว่าตอบถูกหรือตอบผิด จุดๆ it is not ถ้าเจอคำว่า not แปลว่าไม่ใช่และ เขาจะไม่ได้ถามแล้วว่ามันใช่ไข่หรือเปล่า เพราะคำตอบมันคือไม่ใช่ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีคำว่า and and คุณครูบอกแล้วคำว่า and นำหน้าสระ a e I o u เพราะฉะนั้นคำที่จะตามคำว่า and เนี่ยจะต้องขึ้นต้นด้วยสระแน่นอนเลยดูสิคะว่ามันเหลือคำว่าอะไรบ้าง เหลือคำว่าอะไรที่ขึ้นต้นด้วยสระ orange กับ egg ใช่ไหมคะ เพราะขึ้นต้นด้วยตัว o และตัว e แต่ egg มันคือไข่ มันถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่เติมคำที่ถูกต้องแน่นอน เราจะต้องเอาอะไรมาเติมคะ orange orange O R A N G E Is this an orange? Is this an orange? นี่ใช่ส้มไหม ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นต้องเติมคำว่าอะไรคะ No, it is not no เติมคำว่า no Is อะไรเอ่ย Is an Egg มันคือไข่นั่นเอง Is an egg นะคะมันคือไข่นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เด็กๆ คุณครูก็มาให้เด็กๆดูบทนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนในข้อ 2 เดี๋ยวเราค่อยมาทำกันอีกทีหนึ่งที่โรงเรียนนะคะ วันนี้เด็กๆ คนไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจะมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งในห้องเรียนนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์ต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย